ครับน้องเมย์เมย์น้องเมย์หมดไปกี่ถ้วยแล้ว
สวัสดีค่ะคุณจี
สวัสดีครับคุณแม่แคท
ขนมจีนอร่อยมากค่ะ
หมดไปกี่ถ้วยแล้วครับ ผม
สามจับสองถ้วย
สามจับต้องถามเจ้าของดินถิ่นแดนใต้นะครับ
อืม
ว่ารสชาติเป็นยังไงบ้างครับ
จากใจเลยครับผมอร่อยมากครับ
จับใจเลยนะครับ ผม
จริง
นี่นะครับ ก็ต้องถามถามคนอื่นเนี่ย ผมไม่ค่อย
อ่า
เชื่อเท่าไหร่แต่ต้องถามพี่กัปตันนะครับ
น้ำยาแบบนี้ทานได้ทั้งขนมจีนแล้วก็ข้าวเลยครับผม
โอ
ว่าจะขอ้เบิ้ลสักถ้วย
ข้าวก็ทานได้
เอาหลายถ้วยก็ได้ครับผม
อร่อยมาก
ครับผม
ชอบเลยอ่ะ
ครับผมพี่เหน่งก็
เนี่ยเนี่ยดูดู
โอ้โห อันนี้ อันนี้ทานน้ำชาหรือว่ากินขนมจีนครับ
สดเลยใช่ไหม
เอ่อกินอาหารทิพย์
กินอาหารทิพย์โอ้โหแห่งเมืองทิพย์เหรอ
ใช่เพราะว่าหิว
โอ้โห
หิว แล้วก็
รู้สึกรู้สึกว่า train ได้อยู่เนาะรู้สึกว่า train ได้อยู่เนาะ
ใช่ หิวทีไรก็นึกถึงกาแฟกกอก
โอ้โหนะครับผม
เนาะ เอ่อไม่พลาดเลยอะเวลา
ครับ
ที่เราหิวเวลาไปทำกิจกรรมเนาะยูทูบเบอร์เอ่อกาแฟกกอกก็จะมาเนี่ย
อือฮึ
มีอะไรพวกเนี้ยมาให้
แสดงว่านึก
แต่อร่อยจริงๆนะ
นึกถึงก็มาเลย
ครับ อันนี้อะไรพี่กี่มันเป็นอะไร
อันนี้เป็นน้ำยาปูกั้งนะครับ
อ๋อ
มีมีกุ้งมีกั้ง
กั้งกุ้ง
ปูกุ้งกั้ง
อืมปูกุ้งกั้ง
ครับของสุราษฎร์ธานีแหละครับ
อืม มันมันไม่เผ็ดเกินไปแล้วก็
ครับ
มันไม่หวานจนเลี่ยน
ครับผม
มันจะพอดีพอดี
อือฮึ
แล้วก็มาถึงรสชาติกะทิด้วย
โอ้เขาใส่หัวกะทิเน้นๆเลยนะครับ
เออ กะทิ ใช่ โอเค
ครับผมนี่นะครับ ก็
เขาทำอะไรกันอยู่
บรรยากาศ บรรยากาศน้องนิวก็ทำมีผักนะครับ เดี๋ยวชาวบ้านก็จะออกมาทานด้วยนะครับ เดี๋ยวชาวบ้านจะมาทานด้วย ขนมจีนวันนี้ก็มีสี่สิบกิโลนะครับสี่สิบกิโลนะครับ <coughs> ก็มีเจ้าหน้าที่ของเทศบาลนะครับ เจ้าหน้าที่เทศบาลตำบลกกตูมนะครับ แล้วก็พี่น้องชาวบ้านกกอกนะครับ นักข่าวนะครับ พี่ยูทูบเบอร์นะครับ ทุกท่านเลยนะครับ เจ้าหน้าที่ที่มาร่วมประชาคม
ขนาดแถววัน
ณที่นี้ก็ได้ทาน
ฟันไม่ค่อยดีเลย
กันทั้งหมดเลยนะครับผม
ขออีกนิดนึง
นี่นะครับ
เอากี่หัวพี่เก่งสองไหม
นี่นะครับ
หัวเหรอ
ครึ่งหนึ่ง
นี่นะครับ
พี่สวัสดี
สวัสดีครับ นี่นะครับ ก็เตรียมไว้นะครับ ชาวบ้านทั้งหมดเกือบห้าสิบนะครับ ก็จะออกมาทานขนมจีนของน้องนิวนะครับ นี่
เตรียมไว้เตรียมไว้ใครอยากได้ผักก็นั่น
เตรียมไว้ ใครอยากได้ผักก็ได้นะครับแต่อันนี้ไม่
ใครอยากได้ผักให้หยิบเอง
อันนี้ไม่ใช่ผักแกล้มนะครับ ผมเป็นต้นทองอุไรนะครับ
ถามเดี๋ยวคนอยากมันอยากไปกินผักแก้ม
นะครับ มีแต่คนอยากกินผักแก้มนะครับ ขนมจีนสี่สิบกิโลนะครับ หิวเมื่อไหร่นึกถึงเราได้นะครับ กาแฟกกอกนะครับ ผมบริการส่งถึงที่นะครับ ด้วยนะครับ
พี่ดอน พี่ดอน
ความรวดเร็วอย่างสูงนะครับ อร่อยด้วยนะครับโทรมาได้นะครับ พี่ดอนก็มานะครับ นี่
FC
ส่วนเจ้าหน้าที่ก็เทศบาลก็มาทานแล้วนะครับ เทศบาลตำบลกกตูมนะครับ เจ้าหน้าที่รพสตก็มาทานแล้วนะครับ เหลือชาวบ้านที่เข้าห้องประชุมนะครับ เดี๋ยวติดตามใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ